สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame โอ้ยแดดเที่ยง มื้อนี้วันที่สิบหกนะครับ ปืนเลขออกบ่ถืกซ้ำ สามเจ็ดเจ็ดบ่กับห้าศูนย์ ผู้ใดดวงดีก็ดีใจนำนะครับพี่น้อง สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับพี่น้อง ตอนนี้ก็สี่โมงกว่านะครับ สี่โมงสิบละอยากกินส้มพี่น้องอยากกินส้มอีกละกำลังว่าสิมาเลาะเบิ่งบักม่วงนะครับบักม่วงเบา มันเหลืออยู่บ่ก็เลยสิมาเลาะเบิ่งนะครับ อยากกินส้มน้ำปลาหวานแซบๆนะครับ พี่น้องคือสิเฮ็ดกินเนาะปีนี้บักม่วงก็ดกแฮงครับ พี่น้องแต่ว่ากระจับหลายคือกันครับ ดอกก็เอ้ยไอ้ดอกบักม่วงนั่นงามแฮงครับ แต่ว่าสิจับบ่จับนั่นก็แล้วแต่ต้นเนาะครับ พี่น้องแล้วแต่ต้นบ่มีต้นไหนบ่เป็นบ่เป็นบ่จอดอกครับปีนี้แต่ว่าของอยู่เรือนผมก็จับจับหลายอยู่ครับ มหาชนกครับพี่น้องแต่ว่าเราก็สิมาเก็บบักม่วงม่วงเบาเนาะครับ พี่น้องม่วงเบาต้นน้อยๆดอกอยู่เรือนก็สิเลาะเบิ่งของอยู่เรือนนำเนาะปะไปเลาะเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องเริ่มต้นด้วยบักส้มโอบักม่วงสองต้นอยู่หลังโรงสีอะครับ พี่น้องกะจับอยู่ครับ บักม่วงกกนี่กับม่วงสามอ่าบักม่วงสามฤดูครับส้มโอบ่ทันได้หาแนวมาห่อไว้แห้งแล้งแน่เนาะพี่น้องต้องเปิดน้ำซอยบ่ดอกบ่หลายซ้ำปีนี้เป็นก็บ่ค่อยดกเทิงพู้นก็สิเซ็ตกะรอกอยู่กองขี้เหงื่อดอกเบิ่งพี่น้องใบกะเพรางามงามเอาเอากระสอบมาปกไว้ญ้อนว่าไก่มันเขี่ยเนาะแต่ว่าเอาไก่ให้เขาเจ้าเบิดล่ะเบิดอีหลีครับเบิ่งพี่น้องใบกะเพรากะเพราโพนนะครับ พี่น้องใบกะเพราโพนมันสิหอมครับพี่น้องหอมหอมกว่าใบกะเพรานำตลาดนะครับ มันสิหอมเผ็ดๆนะครับทางพี่ก็อันนี้ดอกนี่พี่น้องไอ้ผักกะหล่ำกับบักพริกนี่หัวนี่กำลังได้กิน ดอกไม้กับผักอีเมียนั่นนี่พี่น้องบักม่วงเบาต้นนี้เบิ่งมาเบิ่งบักม่วงก่อนครับ อันนี้บักม่วง อาร์ ทู อี ทู ดอกครับ หรือว่าบักม่วงแอปเปิลนะครับหน่วยกำลังจับ แต่ว่าอันนี้ จับหลายกะดก จับหลายกะโลนหลายครับ พู้นน่ะ หล่นเต็มอยู่ หน่วยใดรอดก็รอด บ่ได้ใส่ยาใส่เหยือนะครับ พู้นน่ะครับ บ่ได้ใส่ยาใส่หยัง กล้องมันเป็นหยังคือบ่โฟกัส หน่วยใหญ่ก็มีครับพี่น้อง อืม หน่วยใหญ่ เป็นก่อนหมู่จ๊ะ เป็นหลายรุ่นครับ ไสล่ะ อา ทู อี ทู หน่วยหนึ่งอยู่นี่ บ่เห็น ไปเอาบักม่วงเบาจักหน่วยไปกินส้ม เฮ็ดน้ำปลาหวานแซ่บแซ่บครับ ส่ำนี้ก็กินพอแก้อยากดอกพี่น้อง อื้อ มดแดงกัด ไปกินเบิดนี่ล่ะ อื้อ แจ่วน้ำปลาหวานผ่าครึ่งกัดกบกบโลด กินผู้เดียว ปะ ไปเฮ็ดน้ำปลาหวานครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง มุมเก่ามุมเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือกินของแซ่บครับพี่น้อง ได้บักม่วงเบามาเนาะ บ่หลายดอกพี่น้อง มันเหลือคนบิด อีแม่เลาบิดไปมากินกับป่นนำเนาะ สิปาดบักม่วงเบาแช่น้ำก่อนครับ จั่งสิเฮ็ดแจ่ว ส้มแข้วท่าเลยเดะนี่ หม้อน้ำเด้อพี่น้อง มันละหอมคือบักม่วงป่าเนาะ กินพอให้หายอยากซื่อซื่อดอกพี่น้อง ก็บ่อยากกินหลายนะ ย้านผมเป็นคนท้องบ่ค่อยดีปานใด แบบว่าต้องเฮ็ดใส่ข้าวคั่วใส่หอมแดงเนาะ มันจั่งค่อยสิบ่ บ่เจ็บท้องครับ ถ้าไปซื้อนำรถก็บ่ค่อยอยากปานใดครับ เพราะว่า ถ้าไปต่างถิ่นแล้วมันเจ็บท้องโลดครับพี่น้อง อือ หน่วยน้อยน้อยก็เอาเบิดล่ะ บ่ได้อันนี้หลาย แม่เลาไปทุ่งครับ กินบักม่วงมาแหม ใส่น้ำตาลมะพร้าวพี่น้อง น้ำปลาหวานมันต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บเนาะ สูตรผมสิใส่กะปินำเด้อพี่น้อง ใส่กะปิใส่ปลาแดก บี้กับน้ำปลาก่อนครับ ให้น้ำตาลมันละลาย อุ้ย คันใส่ปลาแดกปึ๊บ อันนี้มาโลดเดะบาดนี้ แมงวัน บี้น้ำตาลให้มันละลายก่อนครับ น้ำตาลมะพร้าวมันละลายไวอยู่ครับพี่น้อง จักสิเฮ็ดคลิปหยังให้พี่น้องเบิ่งอยู่บ้านมันก็เฮ็ดแต่คลิปเฮ็ดกินเฮ็ดอยู่หั้นแหล้ว เพราะว่าเราบ่ได้ไปไสพี่น้อง ผมก็บ่ได้ไปไสเนาะ สิเฮ็ดคลิปสีข้าวอยู่จักมื้อ บ่ได้เฮ็ดโดนล่ะ ผู้ ผู้เข้ามาใหม่ก็บ่รู้เนาะว่าผม ผม ไอ้ เรือนผมเฮ็ดโรงสีข้าวน้อยน้อยอยู่หมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง บ่ได้ใหญ่ได้โตดอก ปลาแดกสิใช้สองแบบเลยเนาะ แบบขวดกับแบบปลาแดกบ้านนะครับ ปลาแดกบ้านนี่ก็สิเพิ่มความหอมความแบบว่า ความหอมความอิหยังก่อนล่ะ มันสิมีเอกลักษณ์ของมันเนี่ยพี่น้อง ปลาแดกบ้าน ปลาแดกใส่แกง ใส่รสดีจักหน่อยครับ นัวเราต้องมาก่อน บักพริกผงนี่คั่วแล้วเอาใส่ตู้เย็นเด้อพี่น้อง กับบัก กับข้าวคั่วนี่นะ เว้าบ่ขาดคำแมงวันก็มาพึบพับพึบพับโลด ข้าวคั่ว เดี๋ยวขออนุญาตใส่หอมใส่ก่อนครับ โอ้ย แมงวัน แจ่วเหนียวเหนียวครับ หอมข้าวคั่วคัก เบิ่งความหนืดครับ เพราะว่าเราใส่น้ำ น้ำตาลบักพร้าวหรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้เนาะ ถ้าให้มันหนืดหนืด มันสิหวาน มันสิหวานนวลครับ บ่หวานแหลมคือน้ำตาลทรายเนาะ สิหวานนุ่มๆครับ มาเด้บาด พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย เดี๋ยวขออนุญาตซิมก่อนครับ ใส่หัวผักบัว อืม ขอโทษขออภัยผู้เดิมเบิ่งตอนดึกเนาะ กับคนอยู่เมืองนอกนะครับ ที่เบิ่งตอนดึกครับ บักม่วงนี่ล้างดีๆเด้อพี่น้อง ยาง เบิ่งเด้อ โอ้ย อืม อย่าให้เว้าครับ เบิ่งครับ อืม ใส่หัวผัก ขออภัยด้วยพี่น้องที่เสียงจอบจับ กินส้มมันก็จั่งซี้ล่ะเนาะบ่ว่ากัน ถ้าผู้ใดบ่มักก็เปิดหนีก็ได้ครับบ่ว่ากันเนาะ โอ๊ย อืม มาครับ มีแรง แจ่วนี่สุดยอดเลยครับพี่น้อง หอมกะปิ สองคำสุดท้าย ย้านแสบท้อง อืม ลืมถ่ายภาพนิ่งเฮ็ดหน้าปก อืม ว้าว มีแรงเหรอ ทำนี่มีแรงเหรอพี่น้อง โอเค เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดไม่เห็นกลางดึกอะขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ไปเฮ็ดกินได้ครับสูตรนี้สุดยอดเลยครับ แจ่วน้ำปลาหวานเนาะแบบใส่ ปลาแหลกนะครับ ใส่ปลาแดก เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย